Lucky Draw ใหม่ Alchemy Star มาพร้อมกับ สี่ กระบอกหลักๆ นั่นก็คือ เอช วี เค สามสิบ Legendary ตัวใหม่ล่าสุด กระบอกที่ สอง ก็คือ Holger ยี่สิบหก ในระดับ Legendary กระบอกใหม่นั่นเอง กระบอกที่ สาม เอ เค สี่สิบเจ็ด ใน skin ระดับ Epic ตัวใหม่ และสุดท้าย sniper กระบอกนี้นั่นเอง แอล ดับเบิลยู สาม Tundra Sniper อันดับที่ หนึ่ง ในเกม Call of Duty Mobile
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ผมอิดในวันนี้มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการรีวิว Lucky Draw Alchemy Star EP ที่ สอง นะครับ หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับผมได้ทำการรีวิวในเรื่องของ Holger แล้วก็ เอช วี เค กันไปนั่นเองนะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับผมจะมาทำการรีวิว เอ เค สี่สิบเจ็ด แล้วก็ แอล ดับเบิลยู สาม Tundra นั่นเองนะครับคนซึ่งอีก สอง กระบอกนี้เนี่ยเป็น สอง กระบอกที่ไม่ได้เป็น Legendary นะครับ เป็น skin Epic ธรรมดานะครับ แต่ทว่ามีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดเฟี้ยวเลยนั่นเองนะครับทุกคนใครพลาดแล้วนี่ถือว่าพลาดเลยนะครับ เริ่มจาก เอ เค สี่สิบเจ็ด ก่อนนะครับทุกคนก็ลวดลายก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสีชมพูแล้วก็มีลายหน้าอนิเมะ Alchemy Star นะครับ แล้วก็มาพร้อมเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ต่อไปนะครับที่ผมจะโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็คือ scope ของมันนั่นเองนะครับ ซึ่ง scope นี้เนี่ยผมบอกเลยว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด หา scope แบบนี้เนี่ยยากมากนะครับทุกคน ถ้าถามผมนะครับว่าปืนนี้เนี่ยสับอาวุธเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ เวลาสับอาวุธนะครับ ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ทุกๆครั้งในการสับเลยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้า reload นะครับก็จะเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด แบบทั่วๆไปเลยนะครับ ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ในการสังหารศัตรูนะครับไม่มีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นระดับ Epic ไม่ใช่ Legendary หรือ Mythic นะครับคนมันเลยไม่มีเอฟเฟกต์สังหารเวลาเราสังหารศัตรูนะครับ ก็มาถึงปืนกระบอกสุดท้ายใน Lucky Draw Alchemy Star แล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็คือปืน แอล ดับเบิลยู สาม Tundra นั่นเองนะครับ
あんなに待たせるまでね。
ก็หน้าตา skin ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสีฟ้าส้มขาวนะครับ ออกไฮเทคไฮเทคนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของ scope ปืนนะครับ ก็ยังเป็น แอล ดับเบิลยู สาม Tundra แบบปกตินะครับ ทุกคนก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ เสียงเอฟเฟกต์การยิงปืนก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ แล้วก็ท่า reload กระสุนด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นท่า reload กระสุนแบบปกตินะครับผม เอฟเฟกต์การสังหารศัตรูนะครับ ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ เพราะว่าเป็น skin Epic นั่นเองนะ ผมเกือบลืมบอกไปเลยครับว่าเวลาสับอาวุธเนี่ยก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ
やっと私。
ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมผมขออนุญาตเริ่มเป็น แอล ดับเบิลยู สาม เป็นกระบอกแรกนะครับผมก็ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป้าหมายในคลิปนี้เนี่ยนิวเคลียร์นะครับผมบอกเลยว่าผมจะต้องทำให้ได้อย่างน้อย สอง นิวเคลียร์ขึ้นไปนะครับทั้งเอ่อ แอล ดับเบิลยู แล้วก็ เอ เค เนี่ยคนละตานะครับผมบอกเลยว่า เล่นสองตาต้องได้นิวเคลียร์ทั้งหมดสองตา สองครั้งด้วยจะพูดช้าไปเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอเคนะครับอืมไปอีกหนึ่งอืมไม่โดนอืมอ้าวหายไปไหน เอ้าเอ๊ะ โอ้หลังเข้าอีกตัวโอเคไม่เป็นไรนะครับเป้าหมายของเรายังดำเนินต่อไปนะครับเพียงแค่ต้องเริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่ก็ไม่เป็นไรไปอีกหนึ่ง ไปสองสามสี่ห้าโอ้โห เก็บห้าคิวชิวๆผมบอกไว้เลยนะครับว่าเร็วจัดซูมอย่างไว โอ้อืมโอ้โห โอ้ย เฮ้ยมัวแล้ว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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันมั่วแล้วทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอืมว่าแล้วได้ได้ยินเสียงได้ยินเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราจะพยายามแบบว่าไม่ตายนะครับทุกคน เราจะต้องทำให้ได้ เพื่อนิวเคลียร์ ลูกรัก เพื่อนิวเคลียร์ลูกรักของเรา นะครับอุ้ยปืนลั่น อืมปืนลั่นอืมอืมอืมเพื่อนรักไม่เป็นไรขอบคุณมากเพื่อนถือว่าเพื่อนช่วยเรานะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่า hardpoint เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ มันดักอยู่ตรงนี้อีกตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้โอเค ชึบ สุดจัด บอกเลยว่า แอล ดับเบิลยู เนี่ยคนจับเยอะมากนะครับใน rank นะฮะ แล้วผมก็ต้องบอกเลยว่าซูมเนี่ยไวมากนะครับแล้วก็ยิงเม็ดเดียวแตกนี่คือแบบหุยทะลุสองคือแบบยิงเม็ดเดียวแตกนี่คือค่อนข้างง่ายนะครับนี่ไงเรา ธรรมดาที่ธรรมดาไหมเล่าธรรมดาไหมเอ้ยไม่โดนไม่ไม่โดนก็ไม่โดน นี่เรียบร้อย หล่นนิดนึงฮะ แล้ว skin นี้เนี่ยเป็น skin epic แบบมีเสียงนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แปลกนะครับเพราะว่าปกติมีแต่ Legend นะครับที่มีเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ ที่แบบสับปืนเนี่ยพวก Matrix Legend เนี่ยมีนะครับแต่ว่า Epic เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับทุกคนและตอนนี้กระสุนก็หมดแล้วนะครับไม่เป็นไรเรายังมีปืนพก ปืนพกหนึ่งตัวอุ้ยเรียบร้อยภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะได้นิวเคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ศัตรูอยู่ข้างหน้าเราเลยครับแต่แต่ยังไงมันเป็น bot แต่ยังไงกันแต่ยังไงอืมเรียบร้อยมันยิงไม่ได้หรอกมันเป็น bot ขอยิงช่วยขอยืมปืนหน่อยละกันนะครับแหมลิ้นพันอืม ตื้อเป็นไง มองไม่เห็นแต่เราก็เราก็เห็นแถบอืมมาอีกหนึ่ง สุดยอด ผมบอกไว้เลยนะครับว่าผมต้องฆ่าตัวตาย ถ้าเราไม่ฆ่าตัวตาย เราจะไม่ได้เล่นปืน <laughs> นะครับ เราจะไม่ได้เล่นปืนนะครับ เราก็ฆ่าตัวตายก่อนนะฮะ
私を思い出
โอเค ตอนนี้เรามีปืนแล้ว ไล่ยิงไปทีละตัวนะครับ ไล่ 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 ไล่ยิง quick zoom เมื่อกี้ยังไว
したの？
นะครับ อืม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  double หัว ขออนุญาต double หัวละกัน อืม อืม อย่างมันทุกคน มันจริง ไม่ติงนาง ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว อืม no scope อืม เอ้ย เอ้ย เจนไอ้หนู เอ้ย กระสุนหมดนะทุกคน ผมบอกเลยว่าสุดๆอะ ผมไม่รู้จะบอกไงจริงๆอะเอาเป็นว่าสุดยอดนะครับ skin นี้คู่ควรจริงนะครับ ใครที่อยากหา skin ดีๆของ แอล ดับเบิลยู แบบดีๆนะครับ แนะนำเลย skin นี้เป็นอีกกระบอกหนึ่งนะครับที่ดีนะครับ เสียงเอฟเฟกก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ เพราะว่าปืนในระดับม่วงหรือว่า epic เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับสำหรับเสียงเอฟเฟกนะฮะ โอเค เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ แบบดุเดือดและเลือดพล่าน โอ้โหบอกเลยว่าจังหวะเมื่อกี้ถ้าเพื่อนไม่ล้านนี่คือแบบเก็บรัวๆแน่นอนนะฮะปึ๊บ โป้งฉึกๆ quick zoom โป้งล้านอีกแล้ว ไม่ดีเลยแหละไม่ไม่ดีสะบัดยิงอืมอืมอืม quick zoom ยังเดือดอย่างมันยังดึงยังตึงไม่ใช่ยังดึง เมื่อกี้พูดผิดเล็ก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 น้อยโอเค อะไรอะงงนะงงนะมันมันจะโผล่มันจะไม่โผล่ได้เอาว่าเราเข้าข้างหลังพวกเขาดีกว่านะครับทุกคน มาจ้าตุ้มมาจ้าตุ้มตุ้มตุ้มทะลุจังหวะนี้ต้องทะลุ โอเค ตายหมดแล้ว กระดึบชืบข้างๆยังไม่โผล่นะฮะ ตรงนี้โผล่มาก่อน แล้วก็ยิงตรงนี้ก่อน กลางมาเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยตัวนู้นก่อน และก็ตามด้วยตัว หมดอีกแล้วกระสุนก็หมดอีก อุ้ย นิวเคลียร์ โอ้เฮ้ย โอ้ my god นิวเคลียร์ครั้งที่สองนะทุกคน ในตาเดียว โอ้ my god ทำได้ไง โอ้ my god ผมบอกเลยว่าโคตรโหด โคตรตึงนะทุกคน แอล ดับเบิลยู ทำนิวเคลียร์ไปสองรอบภายในตาเดียว โอ้ my god โอ้โห มันตึงมาก ปานกไปก่อน
U A V online.
ยู เอ วี แล้วก็ช็อค อาร์ ซี ช็อคช็อคอืมกด ไม่ติดโอ้ยกด
Friendly Shock R C is coming.
กดไม่ติด
Hunter killer drone.
อืมโดนช็อตไปอีน้อง
Hardpoint contested.
เข้าหลังเฉย
Hardpoint contested.
โอ้โหผมไม่ค่อยจะแบบมีนิวเคลียร์คือนิวเคลียร์ผมมีแหละเออผมกดได้แหละรู้แต่แบบไม่ค่อยมีที่แบบกดนิวเคลียร์สองครั้งภายในตาเดียวอ่ะผมไม่ค่อยมีแบบนั้นนะครับ
やっと私を思い出した。
Locked down.
ไม่ค่อยมี moment แบบนั้นเลยนะครับ
Friendly airstrike incoming.
เพิ่งจะแบบ
U A V
มีคือเคยมีเออใช่แต่ว่านานๆครั้งนะทุกคนแต่ไม่ค่อยมีนะครับ
やっと私を思い出した。
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วถ่ายคลิปด้วยไงประเด็นน่ะอือหือมันยังไงกัน
Hardpoint lost.
やっと私を思い出したの？
Hardpoint is ours.
やっと私を思い出したの？
จบซะและ
楽勝よ。
ในตาที่สองนะครับผมขออนุญาตนะครับถ่ายเป็น gameplay ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
Hardpoint. Hardpoint identified.
こんなの楽勝よ。
Hardpoint locked down.
Enemy down!
U A V recon ready for deployment. Hunter killer drone ready for deployment.
こんなの楽勝よ。こんなの楽勝よ。
Hardpoint contested.
こんなの楽勝よ。
Sniper eliminated.
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
こんな の楽勝よ。
We've taken the lead. Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
こんなの楽勝よ。
Hardpoint identified. Capture the objective.
こんなの楽勝よ。
Hostiles have the hardpoint.
Enemy in sight! Enemy down.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
Changing mag!
Hardpoint is ours.
Hardpoint contested.
Sniper down.
Hardpoint contested.
Reloading.
Get down, sniper! Sniper eliminated.
We've taken the lead. Hardpoint contested.
Target down.
Sniper.
こんなの楽勝よ。
Hardpoint contested.
Down.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Enemy contact.
こんなの楽勝よ。
Hardpoint locked down.
I got shot.
Sniper down.
Enemy down.
Friendly nuke is ready.
We've taken the lead.
Warning, friendly nuke has been launched.
こんなの楽勝よ。
Repeat, friendly nuke has been launched.
U A V online. Friendly Shock R C is coming.
こんな の 楽勝よ。
Eliminated.
Target down.
Hardpoint identified.
こんなの楽勝よ。こんなの楽勝よ。
Capture the objective. Hardpoint lost.
Sniper eliminated!
Friendly Shock R C is ready.
Enemy down!
Hardpoint is ours.
Target down!
We've taken the lead.
Boom! Headshot!
こんなの楽勝よ。
Target down.
こんなの楽勝よ。
Keep on winning this one.
こんなの楽勝よ。
Capture the objective. Hostiles have captured the hardpoint.
Target down!
こんなの楽勝よ。
Hardpoint locked down.
こんなの楽勝よ。こんなの楽勝よ。